สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีคร
สัวัสดีครับ
บสวัสดีครับ
สวัสดีแขกรับเชิญของเราวันนี้นะ แต่ยังไม่บอกนะว่าเขาคือใครนะครับ อยากจะต้อนรับทุกท่านนะครับนิเทศศาสตร์หัวเฉียวเรามีครับอาจารย์โด่งณัฐนันท์มาแล้วนะครับ
เย้
มาพร้อมด้วยศิษย์เก่ามากฝีมือของเราที่หลากหลายสาขานะครับ ไม่ว่าจะเป็นสาขาเกี่ยวข้องกับการออกแบบสื่อดิจิทัลไปแล้วนะครับ เรื่องของวิทยุโทรทัศน์นะอีกหน่อยก็จะมี ประชาสัมพันธ์ ศิลปะการแสดงการตลาดเหล่านี้นะสื่อใหม่มัลติมีเดียมาทุกครบเลยนะเพื่อให้ น้องๆที่สนใจนะครับ อยากจะเข้ามาเรียนที่คณะนิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยหัวเฉียวเฉลิมพระเกียรติของเราได้รู้ว่าจริงๆแล้วมันดีไหมควรจะตัดสินใจเลือกเราไหมแล้วเราปี 2564 นะครับเราปรับหลักสูตรชื่อใหม่เป็นนวัตกรรมการสื่อสารดิจิทัล ซึ่งโอ้โหเลือกเรียนช้อปปิ้งเรียนได้อย่างสนุกสนานทีเดียวนะฮะแต่รายละเอียดจะเป็นอย่างไรนั้นเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ แต่ตอนนี้เนี่ยแขกรับเชิญของเรานะครับ ต้องบอกเลยว่า ฝีมือเขาเนี่ยโอ้โหโดยเฉพาะในเรื่องของการถ่ายภาพนะครับ การจัดมุมกล้องนะครับ การทำให้ภาพสวยเนี่ยเขานี่มือหนึ่งของรุ่นทีเดียวก็ว่าได้นะต้องว่าอย่างนั้นนะต้องให้เขาแนะนำตัวเองก่อนนะครับ สวัสดีครับเบสครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเบสแนะนำตัวนิดนึงครับ
ครับผม เบสนะครับณัฐพลคล้ายสมบูรณ์นะครับ591660ครับ
เอ อาจารย์ขออนุญาตเรียกว่าเบสเฉยๆนะเบสจบสาขาอะไรแล้วก็ ตอนนี้นะทำงานระดับมืออาชีพในวงการเนี่ยอยู่ตรงไหนยังไงครับ
ครับผม
อย่างน้อยน้องๆจะได้รู้จักโดยคร่าวๆ
ครับผม ผมนะครับเบสนะครับจบนิเทศศาสตร์นะครับสาขาวิทยุโทรทัศน์นะครับ RTM ครับ
อือฮึ
ครับผม
แล้วยังไงเอ่ยตอนนี้มีงานเห็นว่าได้ข่าวว่าเป็นผู้จัดการแล้ว
ตอนนี้ก็ทำงานนะครับเป็นรองผู้จัดการครับอยู่ที่ บริษัทสปาแห่งหนึ่งครับ
ซึ่งก็ต้องใช้ศิลปะ ในการใช้สื่อประชาสัมพันธ์นะครับ
ใช่ครับ
เดี๋ยวนี้คลิปเคลิบอะไรพวกนี้วิดีโอนะต้องมีนะ
ใช่ครับ
ได้เอาความรู้ส่วนนี้ไปช่วยเหลือองค์กรที่ตัวเองทำงานไหม
คือต้องเล่าก่อนว่าคือตอนแรกอะผมเป็น ad media ก่อน
อืม
แล้วทีนี้คือใช่ครับก็คือทำงานเรื่องการตลาดอยู่แล้วออนไลน์ออฟไลน์อะไรเงี้ยฮะออกแบบสื่อทุกอย่างในองค์กรอยู่แล้วทีนี้ก็จับพลัดจับผลูมาแล้วก็ได้ขึ้นมาเป็น รองผู้จัดการก็เลยได้ใช้ความรู้ในตรงนั้นยังทำงานอยู่ครับ
นี่เชื่อว่าน้องๆที่ดูอยู่หรือเพื่อนๆหรือรุ่นน้องที่ดูอยู่เนี่ยนะน้องๆนี่หมายถึงเด็กม.ปลายด้วยนะแล้วก็รุ่นน้องๆในคณะของเราเนี่ยสงสัยว่าเอ๊ะพี่เบส
ครับ ครับผม
ทำไมถึงไปเป็นรองผู้จัดการแล้วก็ในธุรกิจสปาเนี่ยโอ้โหหลายคนใฝ่ฝันนะยังไม่สามารถจะเข้าได้เลยเนี่ย แล้วทำไมเบสถึงเข้าได้มันมีจุดพลิกผันยังไงฮะอยากให้เล่าให้ฟังสักนิด
ครับผม ก็คือตอนแรกนะครับก็คือพอจบมาเนี่ยผมก็สมัครงานก่อนเลย
อืม
ทีนี้ก็ได้เป็น ad media ครับก็คือดูเรื่องการตลาดออนไลน์ออฟไลน์นะครับ IG Facebook Instagram นะครับแล้วก็ เว็บไซต์ของบริษัทครับ ทีนี้ก็เหมือนกับว่า ทำงานไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยผู้ใหญ่ก็เลยเล็งเห็นว่าเออก็อาจจะทำเป็นผู้จัดการไหมแล้วก็อาจจะทำงานตรงนี้ส่วนนี้ไปด้วยอะไรเงี้ยฮะก็เลยได้โอกาสตรงนั้นก็เลยได้ ทำงานจนถึงทุกวันนี้ครับ
อ๋อผู้ใหญ่เข้ามาทาบทามเขาคงแอบดูแล้วล่ะไม่ใช่แอบดูแล้วเขาก็มองอยู่ว่าเบสเนี่ยมีปฏิสัมพันธ์บุคลิกภาพเป็นยังไงเข้ากับผู้คนได้ไหม
ครับ ครับผม
ทำนองนั้นเนาะ
ครับ
แต่จริงจริงๆแล้วที่เราเรียนกันมาเนี่ยนะก็ต้องบอก
ใช่ครับ ครับ
น้องๆนะว่าพี่เบสเขาเนี่ยเป็นคนที่มีปฏิสัมพันธ์ เรียกว่าใช้ได้เลยนะรวมกลุ่มแล้วก็ทักษะการพูดนำเสนอภาวะผู้นำสูง
ครับ ครับ
นะในการรวมกลุ่มเพื่อนในการแจกงานอะไรต่างๆนานาเนี่ยเนาะ แล้วก็ต้องบอกว่าเพื่อนๆก็ให้การยอมรับนับถือด้วยเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญเนาะคนเราอยู่ดีๆจะเป็นผู้นำตัวเองโดยที่คนอื่นเขาไม่ยอมรับก็คงจะไม่ได้นะ
ครับ ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
อ้าวก็ทำตรงนั้นมาแต่ก็ยังได้ใช้ทักษะความรู้ที่เกี่ยวข้องกับสื่อที่เรียนจากนิเทศศาสตร์ของเราไปใช่ไหมครับ
ใช่ครับได้ใช้ครับเพราะว่าก็ ก็จะมีงานพาร์ทไทม์ครับเวลาว่างอะไรเงี้ยครับก็จะทำเป็น job job ไปก็คือจะมีงานถ่ายวิดีโอบ้างงาน
อืม
presentation ร้านบ้างอะไรเงี้ยฮะก็จะฟอร์มทีมเพื่อนๆเก่าๆเนี่ยมารวมตัวกันอีกทีหนึ่งแล้วก็ทำโปรเจกต์เป็นโปรเจกต์โปรเจกต์ไปครับ
อืมตอนนี้ต้องถามเบสว่าในฐานะที่เรียนจบไปแล้วแล้วก็ออกไปสู่วงการมืออาชีพจริงๆแล้วเนี่ยถ้ารุ่นน้องๆเด็กมปลายเนี่ยน้องๆมปลายเนี่ยจะสอบเข้ามาแล้วก็เลือกวิชาสาขาคณะของเราเนี่ย
ใช่ครับ ครับผม
เอ๊ะมันจะมีตลาดแรงงานนี่มันยังรองรับไหมยิ่งสถานการณ์โควิดอย่างนี้เนี่ยเบสก็ได้ประสบด้วยได้เจอด้วย
ครับผม
คิดว่ามันมีจุดดีหรือว่ามันจะมีจุดรอดตรงไหนหรือไม่อย่างไรกับการที่น้องๆจะเลือกเข้ามาที่นิเทศศาสตร์หัวเฉียวของเราครับ
อืมผมส่วนตัวผมมองว่าช่วงนี้นะครับยุคนี้นะยิ่งยุคโควิดเนี่ยก็คือประสบพบเจอมาเองเลยตอนที่ทำงาน ฝึกงานนะครับบริษัทอีเวนต์ก็
อืม
ต้องบอกว่าอีเวนต์เนี่ยก็คือแทบจะไม่รอดเลยล้มอีเวนต์นี่คือล้มเลยแต่ว่าสื่อที่ยังอยู่เนี่ยคือสื่อออนไลน์
เออ
คือตอนนี้คนอยู่บ้าน work from home มากขึ้นทุกคนจะ
อืม
อยู่ มือถือมากขึ้นฉะนั้นสื่อออนไลน์เป็นสื่อที่สำคัญที่สุดณช่วงเวลาที่คนออกไปไหนไม่ได้มาไหนไม่ได้
อืมอืม อืม
ใช่ครับผมก็เลยคิดว่ามันก็เป็นอีกสื่อหนึ่งหรือเป็นอีกทางเลือกหนึ่งของน้องๆที่ ผมคิดว่ามันยังอยู่ได้และมันจะอยู่ได้อีกยาวเลยครับสื่อ ใช่ครับ
กลายเป็นว่าตอนนี้ธุรกิจทั่วโลกนะไม่ใช่เฉพาะเมืองไทยนะกลับมาพึ่งสื่อออนไลน์ซึ่งคนจะทำสื่อออนไลน์ได้ก็คือต้องคนที่เรียนสื่อมา
ใช่ครับ ถูกต้องครับ
นะฮะ อย่างเบสเนี่ยเรียนวิทยุโทรทัศน์มาก็ทำได้เพื่อนที่เรียนออกแบบสื่อดิจิทัลทำได้อะไรอย่างเงี้ยนะประชาสัมพันธ์การตลาดศิลปะการแสดงสื่อใหม่มัลติมีเดียได้หมดเลยปรากฏว่าได้ครบรอบเลย
ใช่ครับ ใช่ครับ
โอ้กลับกลายเป็นดีไปเนาะเบสนะเออ
ต้องครับอาจารย์ ใช่ครับ
เออนะฮะแล้วจริงๆแล้วเนี่ย ต้องบอกว่าเอ๊ะไอรายรับเนี่ย มันยังดีไหมพูดกันตรงๆอ่ะ
อ๋อ
นะ อืม
ครับผมก็ส่วนตัวผมก็คือทำงานมาตั้งแต่เรียน ปีสองครับก็คือเริ่มรับงานแล้วตั้งแต่ปีสองเมื่อประมาณ
โอ้โห
หลายปีที่แล้วนะครับก็ ทำงานงานหนึ่งเนี่ยก็คืองานเอาแค่งานในมหาลัยนะครับผมก็จะรับอยู่ประมาณ
อืม
8-9 พันอยู่แล้ววิดีโอประมาณไม่เกิน 10ต่อชิ้นครับใช่
ต่อชิ้น อืม กี่นาที
ก็แก้ไขได้ไม่เกินสองครั้งหรือสามครั้งไม่เกิน10
อืม
นาทีครับ
อืม
ใช่แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยผมว่ามันแล้วแต่ port ของแต่ละคนครับว่าคนนี้มี port ยังไงคนนี้มี port ยังไงถ้าลูกค้าเห็นแล้ว port แล้วเรารู้สึกว่ามันน่าลงทุนลูกค้าก็แพงก็ยอมจ่าย
อืมอืม
ใช่ครับก็แล้วก็อยู่ที่บุคลิกภาพอยู่ที่
อืม
ทัศนคติด้วยบางคนทำงานดีมากแต่ว่าทัศนคติไม่ค่อยดีอย่างเงี้ยลูกค้าก็ไม่ค่อย happy ทำงานก็แค่รอบเดียวสองรอบอะไรเงี้ย
อืม ต้องขยายความและเบสอย่างเงี้ยเพราะนี่ถือว่าเป็นจุดสำคัญมากเอ๊ะมันทำไมมันย้อนแย้งกันเพราะเบสบอกว่าฝีมือดีเลยแต่ทัศนคติไม่ดีเอ๊ะคนเรามันจะไปวัดทัศนคติกันตรงไหนในเมื่อรับงานลูกค้ามาลูกค้าก็จ่ายตังค์เนี่ยแล้วทำไมคนรับงานถึงทัศนคติไม่ดีมันเป็นยังไงอะช่วยขยายความนิดนึง
ครับ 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 ก็ <clears throat> ลูกค้านะครับจะมาในรูปหลายแบบหลากมาในหลากหลายแบบครับก็คือใช่ต่างคนต่างที่มาบางคนแบบว่าฉุนเฉียวมาหรือบางคนมีเหตุผลมาอะไรเงี้ยฮะเขามีโจทย์ของเขาอยู่แล้วว่าให้เราทำแบบนี้แต่ถ้าสมมติว่าเราเองมีแบบอีโก้ค่อนข้างสูงแล้วก็
หลาย <laughs> อ๋อ อ๋ออ๋อ
ตีโจทย์ให้ลูกค้าตามใจตัวเองเป็นหลักอะไรเงี้ยฮะสุดท้ายแล้วมันก็จะแบบ
อืม อืม
เรากับลูกค้าก็จะเป็น connection ที่ไม่ดีต่อกันอะไรเงี้ยใช่ แล้ววงการนี้ผมบอกว่ามันค่อนข้าง จะบอกว่าแคบก็แคบบอกว่ากว้างมันก็กว้าง ฉะนั้นถ้าสมมติว่าทีมเราหรือว่ากลุ่มเราเนี่ยมีชื่อที่ไม่ค่อยดีอย่างเงี้ยฮะเขาก็จะกระจายไปในวงกว้างของ
อืม
ธุรกิจอย่างเงี้ยจะทำให้เราได้งานน้อยลงด้วย
เออสมมติทีมนายกอย่างเงี้ยโอ้โหฝีมือดีไหมเฮ้ยฝีมือดีแต่โอ้โหทัศนคติไม่ดีเลยอย่าไปจ้างเลยยุ่งยากเรื่องมากก็แบบยิบย่อยอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ครับ ครับ อ่าใช่ครับอาจารย์
ก็ ร่ำลือกันไปอย่างนี้เลย
ใช่ครับ
แทนที่จะได้จ็อบได้งานต่อเนื่องทำงานใหญ่ก็ไม่ได้อีกเนาะเออ
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นนะเรื่องทัศนคติและเรื่องของปฏิสัมพันธ์นะ มัน
ครับผม
ก็ต้องคนเรียนในสายนี้ก็แสดงว่าต้องรู้จักการควบคุมอารมณ์ต้องเรียกว่ามีความฉลาดทางอารมณ์ EQ ต้องสูงด้วยเนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
เพราะว่าเอ๊ะรู้สึกว่าเบสเนี่ยรับงานงานหนึ่งบางทีเนี่ยโหลูกค้าก็แบบว่าให้แก้งานแล้วแก้งานอีกไอ้ที่ตัวเองทำต้นฉบับมาไม่ถูกแต่ว่าเป็นกลายเป็นว่าสั่งแก้งานตัวเอง
ครับ
<laughs> อะไรอย่างเงี้ยมันมีเรื่องเหล่านี้ที่เราต้องอดทนใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ก็คือเราต้องอดทนนะครับก็คือ สุดท้ายแล้วเราก็คือเป็นผู้รับเงิน
อืมอืม
ใช่ครับถ้าเราอยากได้เงินเขามีตัวเลือกเป็นร้อยเป็นพันคนเลยแต่ทำไมเขาถึงมาเลือกเรา
อืม
ถ้าเราอยากให้เรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยเขาคุ้มค่านะที่เสียเงินมาให้เรามันอาจจะมีการแก้ไขเกิน
เออ
rate บ้างนิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ยครับแต่ว่าเพื่อแบบ
อืม
service mind ของลูกค้าอะไรเงี้ยผมมองว่ามันน่าลงทุน
เออใช่เพราะว่าเราทำงานกันระยะยาวนะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
เช่นถ้าเกิดว่าเราเกิดมีลูกค้าสักองค์กรหนึ่งบริษัทหนึ่งแล้วแบบโอ้โหเขา royalty กับเรามากเลยว่ายังไงยังไงงานของบริษัทเราเนี่ยต้องทีมของคุณเบส
ครับ
อะไรก็แล้วแต่ทีมคุณเบสโอ้โหนี่มันแบบคุณค่ามหาศาลเนี่ยนะต่ออาจจะต่อเนื่องไป 10 ปี20
ใช่ครับ ใช่
ปีนะเบสนะ
ใช่ครับอาจารย์
เพราะฉะนั้นการเรียกว่าอะไรยืดหยุ่นหยวนนิดหยวนหน่อยภาษาจีนก็มาเกี่ยวข้องเนี่ยนะเพราะเราหัวเสียเรายืนหนึ่งเรื่องจีนอยู่แล้วนะหยวนหยวนกันหน่อยนะ
ครับ ใช่ครับ
คือว่า
ใช่ครับ
มันไม่ใช่ว่าแบบคุณแก้ได้3 ครั้งนะพอเขาแบบเฮ้ย3 ครั้งยังไม่ลงตัวขอแก้อีกสักครั้งหนึ่งแล้วเราก็อาจจะรีบไปแบบว่าบวกเพิ่มเลยอะไรเงี้ย
ครับ
บางทีก็ต้องพิจารณาใคร่ครวญเรื่องนี้ด้วยเหมือนกันนะ
ใช่ครับ
แต่มันก็เบส
เพราะว่าคือ
มันยังไงนะ
ครับผมคือต้องบอกว่าตอนนี้ไม่ใช่แค่ เด็กนิเทศศาสตร์เท่านั้นนะครับที่รับงาน ถ่ายงานหรือว่าเป็นวิดีโอ presentation ต้องบอกว่าทุกคนเลยเข้าถึงสื่อออนไลน์ได้หมดคนที่ดู
อืม
YouTube ก็สามารถตัดงานวิดีโอได้ฉะนั้น
อืม
ตลาดค่อนข้างกว้างมากๆทุกคนสามารถรับงานได้
อืม
ฉะนั้นมันก็อยู่ที่เราต้องปรับตัวให้ได้ด้วยว่าเราจะ
ว้าว อืม
แข็งไปไหมหรือว่าจะปรับตัวยังไงให้ลูกค้าเลือกเราอีกครั้งในอนาคตอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โห นี่เป็นประโยคทองอีกประโยคหนึ่งนะที่พี่เบสบอกมานี่จากประสบการณ์จริงนะครับน้องๆครับเพราะฉะนั้นการเตรียมตัวที่จะเป็นนิเทศศาสตร์บัณฑิตนี้นอกจากความรู้ทักษะที่ต้องมาฝึกฝนกันทั้ง4
ครับ ครับ
ปีแล้วนะครับหรืออาจจะจบ 3 ปีครึ่งก็แล้วแต่นะเพราะว่าเรามีหลักสูตรที่เปิดโอกาสให้
ครับ ครับ ใช่ครับ
รุ่นเบสยังไม่มีนะรุ่นนี้มีแล้วนะรุ่นใหม่เนี่ยนะครับ
ครับผม
นี่เป็นอีกหนึ่งทักษะทีเดียวนะพี่เบสพูดมาได้ดีมากเลยใน
ครับ
EP 1นี้นะฮะจะทิ้งท้ายไว้ตรงนี้เดี๋ยว
ครับ
EP 2เนี่ยจะมาให้พี่เบสเล่าถึงความเป็นมาของพี่เบสเพื่อย้อนร่องรอยไปดูซิว่าแล้วน้องๆที่เขาอยากจะเข้ามาเรียนที่เราเนี่ยเขามีบุคลิกลักษณะหรือความชอบความพึงพอใจอย่างนี้หรือไม่นะเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยให้พี่เบสไปพักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวกลับมานะครับ
ครับ ครับผม ครับ ครับผม
EP 2ครับ Sorry.